เอ่อการผ่าตัดเสริมเต้านมเนี่ยค่ะ
Yo, yo,
เหมาะกับ
microphone check, make it a microphone check, give it a microphone, I make the make it a microphone.
ใครบ้าง และเครื่องจะทับนมเราแตกไหม
Step to me, newbie, I could truly be moody.
หมอ หนูไม่ได้คิด
I could have played the fucking Grinch in the movies.
คำถามนี้ขึ้นมา
I've been a part-time shadow cat, part-time. That is not a guy that I would ever want.
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีคุณผู้ชมทั่วประเทศนะคะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับรายการ S Life by Samitivej นะคะ รายการที่ทำให้คุณมีความสุขในการดูแลสุขภาพค่ะ เย้ ขอบคุณทีมงานค่ะ ซึ่งตบมือไกลกันประมาณ ยี่สิบ เมตรเลยทีเดียวนะคะโรงเรียนเราใหญ่มากนะคะยังยังคงอยู่ที่แองกริสสามย่านมิตรทาวน์นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรายังต้องมีการทำ social distancing อยู่นะคะ ไม่ว่าจะ สถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตามอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้เราก็รู้กันว่าโควิดเนี่ยอาจจะดีขึ้นอะไรนู่นนี่แต่ว่าลูกกอล์ฟรู้สึกว่าการทำ social distancing แล้วก็การปฏิบัติตามมาตรการนะคะต่างๆเนี่ยยังคงมีความสำคัญอยู่ดังนั้นในตอนนี้นะคะรายการของเราเนี่ยก็เลยไม่สามารถที่จะถ่ายโดยเจอคุณหมอได้ เราก็เลยใช้ความ มหัศจรรย์ของเทคโนโลยีค่ะก็เลยเป็นที่มาของรายการในตอนนี้ที่เราจะทำการสัมภาษณ์คุณหมอนะคะผ่านระบบเนี่ยระบบออนไลน์ของเรา แล้วก็จะพยายามทำให้เหมือนเราอยู่ที่เดียวกันให้มากที่สุดนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมทุกคนก็จะสบายดีเช่นกันนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันค่ะ ประเด็นวันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับหลายๆคนที่ไม่ <laughs> สนใจในเรื่องประเด็นแรงมากเลยอ่ะน้องเมย์คะแป๊บนึงรายการเป็นกันเองขออนุญาตยามนิดนึงนั้นน้องน้องเมย์รู้ไหมคะว่าวันนี้รายการเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับการผ่าตัดหน้าอกค่ะ เออ น้องเมย์สนใจไหมคะ วันนี้วันนี้เรื่องราวเป็นเรื่องของการผ่าตัดทรวงอกแล้วกันสำหรับผู้หญิงแป๊บนึงนะทีมงานดิฉันมองกล้องไหนดิฉันตาเขมากอ๋อดิฉันมองล่างใช่ไหม ไม่ต้องตัดอันนี้นะดิฉันไม่ชินไม่ชินไม่รู้ตั้งมองมองนี้มันมีหลายกล้อง ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการผ่าตัดแบบว่าทรวงอกใดๆอย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรืออะไรก็ตามจริงๆเดี๋ยวมาลองทำความเข้าใจกันนะคะ กับคุณหมอของเราในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะทางรายการของเรานะคะ ได้ เอ่อรับเกียรตินะคะ เพราะว่าเอ่อชื่อรายการตอนนี้คือทีมงานตั้งว่าเพื่อสองเต้าที่เท่ากัน เนี่ยดูทีมงานดิคือเนี่ยดูตั้งชื่อรายการอ่ะให้เกียรติคุณหมอด้วย ตั้งชื่อรายการว่าเพื่อสองเต้าที่เท่ากันอ่ะไม่เป็นไรตั้งแล้วก็ต้องอ่านตามเราเป็นพิธีกรต้องทำงานเต็มที่นะคะ วันนี้นะคะทางรายการของเราได้รับเกียรตินะคะ จากอาจารย์นายแพทย์วิษณุนะคะ โล่สิริวัฒน์ลูกก็ขอเรียกนะท่านว่าหมอบัวนะคะ แพทย์เฉพาะทางนะคะ ทางด้านศัลยกรรมตกแต่งแล้วก็เสริมสร้างนะคะ โรงพยาบาล Samitivej ไชน่าทาวน์นะคะ คุณหมอบัวมาแล้วดิฉันขอปล่อยคุณหมอบัวเข้ามาก่อนเออปล่อยในที่หมายว่า ปล่อยปล่อยผ่านในระบบ StreamYard ของดิฉันนะคะ คุณหมอบัวสวัสดีครับ
ครับผมคุณลูกกอล์ฟสวัสดีครับ
คุณหมอได้ยินลูกกอล์ฟไหมคะ
ได้ยินชัดแจ๋วครับผม
เลิศคุณหมอคะคุณหมอสบายดีไหมคะวันนี้
สบายดีครับผม
ปกติจะเป็นหน้าที่ของคุณหมอจะถามคนไข้ว่าสบายดีไหมวันนี้ลูกกอล์ฟถามคุณหมอว่าคุณหมอสบายดีไหมคุณหมอคิดยังไงที่ตอนนี้ของเราตั้งชื่อว่าเพื่อสองเต้าที่เท่ากันค่ะทีมงานจากสมิติเวชเป็นคนตั้งชื่อนี้
จริงก็ช่วยช่วยคิดกับกับทีมงานด้วยครับคำว่าเพื่อสองเต้าที่เท่ากันเนี่ยเป็นเป็นเป็นชื่อเพจของผมด้วยที่จริงแล้ว
อ้าวงั้นงั้นงั้น
ใช่ก็เลยชอบคำนี้
โอเคงั้นเผื่อคนยังไม่อ่าทีเผื่อคนดูอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อเพจนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอช่วยขยายความให้ลูกกอล์ฟหน่อยได้ไหมคะว่าคำว่าเพื่อสองเต้าเท่ากันเนี่ยที่มาที่ไปมันยังไง
อืม อืมคือผมก็ทำทำงานเกี่ยวกับผ่าตัดศัลยกรรมเต้านมเนี่ยทั้งรักษาแล้วก็ทั้งเสริมสวยเสริมสร้างอะนะครับสามอย่างนี้ไม่เหมือนกันรักษาเช่นว่าคนมีก้อนเต้านมต้องตัดออกไปเสริมสวยก็คือเสริมให้สวยกว่าเดิมเสริมสร้างก็คือตัดไปแล้วมาทำใหม่อะไรเงี้ยครับผมพบว่าปัญหาที่ยากที่สุดเนี่ยไม่ใช่ว่าทำให้เต้านมเล็กหรือเต้านมใหญ่ปัญหาที่ยากที่สุดก็คือว่าทำยังไงให้เต้านมสองข้างเนี่ยเท่ากันทั้งขนาดทั้งตำแหน่งหัวนมลานหัวนมอะไรเงี้ยครับก็เลยเวลาคุยกับคนไข้ก็บอกว่าผมจะทำให้เต้านมสองข้างเท่ากันเพื่อที่จะแต่งตัวง่ายคุณภาพชีวิตดีก็เลยเป็นที่มาของเพจเพื่อสองเต้าที่เท่ากันครับผม
เอ่อมนุษย์เราเกิดมาสมมติว่าตามตามสรีระของเราเลยอะค่ะเต้านมของเรามันเท่ากันอยู่แล้วไหมคะ
จริงๆไม่เท่ากันนะครับโอ้นี่ชอบคำถามนี้มากเลยอ่ะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่สังเกตว่าว่าเต้านมเราเนี่ยไม่เท่ากันที่จริง
หนูสังเกตค่ะคุณหมอหนูสังเกตหนูมันไม่เท่ากันไงคะคุณหมอหนูก็เลยแบบเอ๊ะค่ะ
ไม่ ใช่ครับเพราะว่าเอาเอาง่ายๆเลยนะครับว่าด้านซ้ายเนี่ยมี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 หัวใจใช่ไหมครับหัวใจเนี่ยก็จะทำให้เอ่อซี่โครงบริเวณด้านซ้ายเนี่ยอาจจะนูนกว่าเล็กน้อยอาเพราะฉะนั้นบางทีเราจะแบบรู้สึกว่าเอ๊ะเต้านมซ้ายดูนูนกว่าด้านขวาหรือเปล่าหรือความโค้งอะไรเงี้ยอาจจะไม่เท่ากันเป็นต้นนะครับหรือบางคนเนี่ยมีกระดูกสันหลังบิดเอียงไม่รู้ตัวเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าพอมาวัดตัวตอนที่จะทำศัลยกรรมหน้าอกจริงๆเราถึงรู้ว่าอ๋อฉันเนี่ยตัวไม่เท่ากันเต้านมไม่เท่ากันอะไรอย่างงี้ก็มี
อ่า หน้าลูกลูกว่าหน้าคนยังไม่เท่ากันเลยคุณหมอ
ใช่ครับหน้าตารูจมูกเนี่ยยังไม่เท่ากันเลยใช่
ถูก จริงค่ะเราเวลาคุยกับคุณหมอเห็นไหมคะก็เลยถนัดด้านนี้จริงๆก็เลยเลือกเลือกด้านที่ถนัดพยายามจะคุยกับคุณหมอด้านนี้จริงๆอ่ะโอเคงั้น
อ๋อต้องมีเนี่ย
เข้าคำถามเลยนะคะคุณหมอวันนี้มีคำถามมาถามคุณหมอบัวมากมายเลยนะคะคำถามเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับคุณผู้ชมนะคะรายการ S Life ทุกคนเลยค่ะคำถามแรกเลยนะคะ เอ่อ การผ่าตัดเสริมเต้านมเนี่ยค่ะ เหมาะกับใครบ้าง
อาโอเคก็คือผมจะแบ่งสองคำนี้ไม่เหมือนกันนะครับคำว่าเสริมสวยกับเสริมสร้างนะครับ
อือฮึ
ถ้าเกิดคำว่าเสริมสวยเนี่ยก็คือคนที่ทั่วๆไปเนี่ยแหละเนาะที่ที่ไม่มีโรคประจำตัวใดๆแต่ว่าต้องการความสวยงามมากขึ้นเช่นว่าเล็กอยากจะใหญ่อาจจะคือถ้าใหญ่อาจจะใหญ่ทรงไม่ได้มีคล้อยย้อยหย่อนยานอะไรเงี้ยครับก็มาตกแต่งให้ให้เข้าที่อันนี้เป็นการเสริมสวยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือเสริมสร้างเสริมสร้างเนี่ยมักจะเป็นคนที่ต้องถูกตัดเต้านมด้วยเหตุผลใดๆก็ตามส่วนใหญ่มันก็มักจะเป็นมะเร็งเต้านมใช่ไหมครับพอเป็นมะเร็งถูกตัดออกไปเนี่ยก็อาจจะเสียความเป็นผู้หญิงหรือว่าเสียบุคลิกในการแต่งตัวเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะเสริมสร้างเต้านมใหม่ให้ได้ครับ
ค่ะ โอเค ค่ะ สำหรับคนปกติที่สบายดีอะค่ะ วิธีเสริมเต้านมเนี่ย เรา เราเอาคำว่าเสริมสวยก่อนแล้วกันนะคะ
ครับผม
นะคะ อ่า วิธีการเสริมสวยเนี่ย มีวิธียังไงบ้างอะคะคุณหมอ
Standard ที่สุดนะครับก็คือการยังเป็นการใช้ตัวตัวซิลิโคนอยู่อันนี้มีแอปมีซิลิโคนถือให้ดูด้วย
ค่ะ
<laughs> นะครับก็ถือเป็นวิธี standard ก็คือใส่ถุงเต้านมเทียมหรือซิลิโคนเนี่ยคือ standard ที่สุดแล้ววิธีการอื่นๆเนี่ยยังไม่ยังไม่เป็นมาตรฐานที่ได้ผลดีในระยะสั้นและระยะยาวหมายถึงเช่นฉีดไขมันอันเนี้ยฉีดนิดหน่อยอาจจะพอได้แต่ฉีดเยอะๆเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ดีนะครับ
ซึ่ง ซึ่งเป็นที่นิยมไหมคะคุณหมอ อันนี้ลูกก็ขอถามโดยไม่รู้อีกแล้ว เพราะลูกก็ไม่ได้ ไม่ได้ศึกษาเรื่องการเสริมเต้านมเลย หรือเสริมสวยและเสริมสร้างเลยค่ะ แต่แอบเคยได้ยินมาเรื่องการฉีดไขมันเนี่ย
อืม
อันนี้ได้ยินแน่ๆเลยค่ะ
ครับ
ผ่านการโฆษณาต่างๆ มันกำลังเป็นที่นิยมขึ้นไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับก็คือผมว่าการฉีดไขมันเนี่ยก็ช่วยให้ขนาดเต้านมเพิ่มขึ้นได้บ้างนิดหน่อยแต่ว่าจากคัพ A ไปเป็นคัพ C คัพ D อะไรเงี้ยคงเป็นไปไม่ได้อาจจะได้แบบนิดหน่อยแล้วก็อย่าลืมว่าการฉีดไขมันเนี่ยสุดท้ายไขมันก็จะมีการยุบตัวลงบางส่วนนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ถ้าเกิดฉีดไม่ดีเนี่ยกลายเป็นก้อนๆในเต้านมเนี่ยก็จะลำบากคุณหมอที่ต้องมาตรวจอีกว่าแมมโมแกรมอัลตราซาวด์เป็นก้อนเต้านมเป็นมะเร็งหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นฉีดไขมันนี่ก็ต้องระวัง แต่ก็ยังพออยู่
แล้ว
ใช่
โอเค ก็คืออันนี้ต้องระ ต้องระวังเนาะ แล้วก็อีกอันนึงที่เคยได้ยินมาคือฉีดด้วยซิลิโคนกับการใส่ซิลิโคนเข้าไปเลยเหมือนกันไหมคะ
ฉีดซิลิโคนนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่
แล้วแต่มีคนทำใช่ไหมคะ
อันตรายมาก มีครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบางทีก็บอกว่าเป็นสารเติมเต็มสารฟิลเลอร์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ คือจริงๆแล้วฟิลเลอร์เนี่ยถ้าเติมเติมบริเวณใบหน้าเนี่ยค่อนข้างปลอดภัย เพราะเราใช้ปริมาณน้อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ศูนย์จุดห้า ซีซี หนึ่ง ซีซี เติมไม่ให้มีรอยย่นอันนี้โอเค แต่ว่าฉีดเต้านมเนี่ยฉีดเป็นร้อยๆซีซีเนี่ยไม่โอเคละเพราะร่างกายจะบอกว่านี่คือสิ่งแปลกปลอม มันก็จะไหลไปเป็นการอักเสบมีปฏิกิริยา ซึ่งตรงนี้เนี่ยในระยะยาวแล้วผมมีหลายๆคนที่น่าสงสารมากเพราะว่าไม่อยากผ่าตัดเลยไปฉีดซิลิโคนสารเหลวสิ่งแปลกปลอมปรากฏว่าผ่านไปสามปีห้าปีเกิดการติดเชื้อต้องมาตัดเต้านมอะไรเงี้ยครับก็มีเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าไม่ให้ทำเลยดีกว่าถ้าพูดถึงหลักการที่เราอันตรายใช่
อืม โอเค งั้นตอนนี้ทีมงานต้องซูมหน้าหมอบัวนะคะ
การฉีดเต้านมเพื่อเพิ่มขนาดนี้ไม่ให้ทำนะครับอันตรายมาก
โอเคค่ะ คุณหมอเป็นคนพูดจาไพเราะจังเลย หนูรู้สึกว่าหนูต้องลดระดับความ ความ alert ลงไป จริงๆคุณหมอมีเนื้อเสียงที่หนูหนูคุยกับคุณหมอรู้สึก
โอ้
หนูอยากผ่าตัดเต้าเต้านมเลย คือมันเนื้อเสียงแห่งแบบ ได้ค่ะคุณหมอ หนูจะเดี๋ยวนี้
อืม
หนูจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้จองคิวมากับทีมงาน
โอเค อ่า คราวนี้เราพูดถึงเรื่องของซิลิโคนบ้างอะค่ะ คุณหมอบัวคะ คุณหมอมีวิธียังไงในการเลือกซิลิโคนให้เหมาะกับเต้านมคะ
ครับ คืออันแรกเลยเนี่ยต้องต้องถามความต้องการของคนไข้ก่อนนะครับว่าหรือผู้ที่มาปรึกษาก่อนว่าอยากได้ขนาดไหนเช่นว่าแบบส่วนใหญ่ผมจะให้เขาเอารูปมาให้ดูเลยว่าอยากได้แบบตามนางแบบท่านไหนหรือว่ารูปทรงไหนเราพอเราเห็นปุ๊บว่าเขาอยากได้แบบไหนเนี่ยเราก็จะมาดูว่าร่างกายเขาเหมาะสมไหมนะครับร่างกายเหมาะสมไหมคืออะไรคือสรีระแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันความกว้างของลำตัวความหนาของเนื้อเต้านมแล้วเราก็เอามาประกอบกันว่าความต้องการแบบนี้รูปร่างแบบนี้ทำได้ไหมถ้าทำได้ก็จบถ้าทำไม่ได้เราก็จะบอกว่าไม่ดีนะตัวนิดเดียวโหขอใส่หกร้อยแปดร้อยอย่างนี้ไม่โอเคนะระยะยาวไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยครับก็จะมีการปรึกษากันคือซิลิโคนก็มีหลายทรงนะครับมีทรงที่พุ่งมากพุ่งน้อยเอ่อทรงแบบเนื้อหลายแบบอะไรเงี้ยครับคืออันนี้เราก็ต้องมาดูก่อนว่าแบบไหนที่เหมาะกับคนไข้แต่ว่าการใส่ที่ oversize เกินไปเนี่ยไม่ดีแน่ๆเพราะว่าสุดท้ายก็จะตามมาด้วยการเกิดพังผืดง่ายหรือว่าอาจจะเกิดเป็นพวกเอ่อริ้วหรือว่าเนื้อบางย้อยยานง่ายอะไรเงี้ยครับก็ก็ไม่แนะนำอะไรที่เกินไปก็ไม่ดี
คุณหมอบัวรับแก้ไหมคะ ตอนนี้ข้างหน้าดิฉันเหมือนจะ เอ่อ น้องเมย์ข้างหน้าเหมือนฟังแล้วรู้สึกอยากไปแก้เลยอะค่ะ ยัง ยังคำถามยังไม่ครบเลย
ผม นี่แต่จริงเคสเคสของผมเนี่ยมักจะเป็นเคสที่แก้มากกว่าเคสที่เป็นเคสทำใหม่ด้วยซ้ำไปเราทำให้คนไข้สวยเนี่ยมันต้องสวยวันนี้แล้วต่อไปอีกห้าปีสิบปียี่สิบปีข้างหน้าไม่ไม่ไม่ใช่ว่าใส่เพื่อให้สวยแค่ช่วงแบบไม่กี่เดือนแล้วมีปัญหาอะไรเงี้ยไม่ไม่ดี
คุณหมอที่เวลาหนูได้ยินข่าวว่าโดนยิงแล้วก็ซิลิโคน
อืม
อย่างเงี้ย มันเกิดอะไรขึ้นคะคุณหมอมันคือเรื่องจริงเหรอคะ อันนี้เรื่องจริงเหรอ
จริงจริงจริงครับเพราะว่าคือซิลิโคนเนี่ยแข็งแรงแข็งแข็งแรงมากๆนะครับอย่างเอาแบบจริงๆอยากจะเอาเอาเอาตะเกียบเอาส้อมเอามีดอะไรมาจิ้มนี่ยังไม่แตกเลยนะครับเพราะฉะนั้นปืนยิงเนี่ยถ้ายิงเข้าไปซิลิโคนที่ขนาดใหญ่ๆมากๆเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเป็นแอร์แบ็กเลยครับแบบนั้นเลยแต่แต่แต่ไม่ใช่ว่าทำแล้วไปให้ใครมาลองยิงไม่เข้าอะไรเงี้ยไม่ใช่
อ๋อเรื่องจริงใช่ไหมคะ คุณหมอ ผมว่าไม่ นั่นไม่ ไม่น่าจะใช่เหตุผลหลักของการเสริมอกนะคะ นะคะ เอ่อ คำถามหนึ่งที่เรามักจะเจอบ่อยเหมือนกันค่ะ ที่มีคนไป ไปเสิร์ชนะคะ ใน เอ่อ อินเทอร์เน็ตก็คือการทำนมจะเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมหรือไม่
อา ถ้าเป็น ถ้ามะเร็งเต้านมเนี่ยไม่ ไม่จริงแน่นอนนะครับ อ่า มะเร็งเต้านมเนี่ยเกิดจากเนื้อเต้านม เพราะฉะนั้นการที่เสริมเนี่ยเราไม่ได้เสริมไปในเนื้อเต้านม เพราะฉะนั้นจะไม่เป็นมะเร็งเต้านม แต่ว่าการที่เสริมเนี่ยอาจจะทำให้ร่างกาย detect ได้ว่า อ่า อันนี้เป็นสิ่งแปลกปลอม แล้วถ้าเกิดมีการอักเสบรอบๆถุงเต้านมเนี่ย เรา เราได้รับรายงานมาบางส่วนว่าทำให้เกิดมะเร็งของ อ่า เซลล์น้ำเหลือง เซลล์ เซลล์เม็ดเลือดขาวอะครับ บริเวณรอบๆโพรงของ ของถุงเต้านมเทียม
คุณหมอคำถามต่อไปหนูกลัวมาก หนูขอบอกกับทุกคนเลยว่าหนูไม่ได้คิดคำถามนี้ขึ้นมา ทีมงานสมิติเวชคิดคำถามนี้ คุณหมอต้องไปคุยกับหมอผิงและทีมงานเลย เมื่อทำนมแล้วเราไปตรวจแมมโมแกรม เรา เราเห็นว่าเราเป็นเนื้อ
อืม
จะเห็นว่าเราเป็นเนื้องอกหรือไม่ คำถามต่อไปน่ากลัวมาก
อืม
และเครื่องจะทับนมเราแตกไหม
โอเค
คุณหมอหนูไม่ได้คิดคำถามนี้ขึ้นมา
แต่ แต่จริงๆคนถามเยอะนะ คน คนที่ทำนมเนี่ย
คะคุณหมอ
พอไปตรวจเนี่ยเขาจะกลัวเพราะว่าคนจะรู้ว่าการทำแมมโมแกรมเนี่ยมัน มันเหมือนกล้วยปิ้งอะเนาะ มันเหมือนต้องมาบีบใช่ไหมครับ ต้อง ต้องดึงยืดนมเข้าไปแล้วก็มาบีบ คนก็จะกลัวว่าอุ๊ยฉันอุตส่าห์ทำมาแบบจะแตกไหมอะไรเงี้ย ต้องบอกว่าไม่แตกนะครับ จริงๆ ถุงซิลิโคนนี่แข็งแรงมาก อยากจะบิดให้ดูสักทีหนึ่งอะไรเงี้ย
เนี่ยทุกคนทุกคนมาดูเร็ว ทุกคนมาดูเนี่ยคุณหมอบิด คุณหมอโหดมากเลยวิธีการบิดเนี่ย เขา
บิดแบบบิดได้เต็มที่มาก
เข้ามาได้เลย
บิดยืดได้ ไม่ ไม่แตกครับ ไม่แตก เพราะฉะนั้นการที่บีบ
โอ้
บีบเฉยๆเนี่ยรับรองว่ายังไงก็ไม่แตกแน่นอน
กันกระสุนไงคุณ รอดแล้ว รอดแล้วหนึ่งรอด
หรือ หรือว่าที่ ที่มี ที่มีคลิปแบบว่าขึ้นเครื่องบินแล้วอยู่ๆเต้านมจะระเบิดอะไรอันนี้ก็ไม่จริงนะครับ ไม่ ไม่ไม่มีทางเป็นแบบนั้น
ค่ะ งั้นเราพูดถึงการที่ซิลิโคนแตกแหละคุณหมอคะเอ่อหน้าอกที่เสริมแล้วเกิดแตกเนี่ยมีอันตรายต่อร่างกายไหมจริงๆมันต้องมีแน่นอนแหละแต่ว่ามันมันมีอันตรายแค่ไหนและเมื่อเราเริ่มเห็นสัญญาณว่ามันมีบางอย่างผิดปกติเราต้องทำยังไงคะ
อืม คือ คือตอนในถ้าเป็นซิลิโคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยครับ แตกกับแตกระเบิดโป๊ะอย่างเงี้ยไม่มีละ แต่ว่าจะมีที่เรียกว่ารั่วซึมอันนี้เป็นไปได้นะครับ รั่วซึม การที่รั่วเนี่ยเขาก็อาจจะรั่วจาก อ่า มุมใดมุมหนึ่ง แล้วก็พอรั่วออกมาเนี่ยจากหน้าอกเนี่ยไม่ใช่ว่าจากหน้าอกปุ๊บจะไหลขึ้นมาที่ไหล่ที่คอที่ท้องอันนี้ไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
การที่รั่วเนี่ยก็จะรั่วแล้วก็จะมีพังผืดมา มาหุ้มรัดอยู่อีกทีหนึ่งแต่ว่า
อืม
อ่า บางทีหรืออาจจะไปที่ต่อมน้ำเหลืองรักแร้ บางทีก็เจอรายงานพบบ้างนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่า รั่วซึมเนี่ยพบได้ไหม ต้องบอกว่าพบได้ เราจะรู้ได้ยังไง รู้ก็ต้องตรวจแมมโมแกรมอัลตราซาวด์ประจำปีอย่างที่บอก จริงๆถึงไม่ทำศัลยกรรมหน้าอก ผู้หญิงที่อายุเกิน สี่สิบ ปีเนี่ยเราก็แนะนำให้เช็คแมมโมแกรมอัลตราซาวด์อยู่แล้ว เพื่อที่จะ หาว่ามีมะเร็งเต้านม หรือมีอะไรผิดปกติของเต้านมหรือเปล่านะครับ
หลายคนเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่อยากให้อีกฝ่ายรู้ไปทำนมมา คำถามคือสมมุติเราเสริมหน้าอกแล้วฝ่ายชาย
อืม
จะรู้ไหมคะ สมมุติว่าเอ่อเรามีเพศสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าถ้าถ้าใส่เล็กๆแล้วเนื้อนมเดิมเยอะๆ ซ่อนแผลหน่อยทำมาหลายปีอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ยังไงก็รู้นะครับผมว่า
การเสริมหน้าอกทำให้เซ็กซ์เสื่อมไหมคะ
นี่ <laughs> อันนี้คงคงไม่เกี่ยวนะครับ แต่แต่ว่ามีประเด็นนิดหน่อย ก็คือว่าบางทีเนี่ยความรู้สึกบริเวณ เต้านมอาจจะลดลงได้ เพราะการที่เราเข้าไปเลาะโพรงแล้วใส่ซิลิโคนเนี่ย เส้นประสาทบางส่วนจะถูกตัด ทำให้อาจจะชาบ้างนิดหน่อย แต่แต่ในทางกลับกันนะครับ บางคนเนี่ยมาบอกว่าคุณหมอทำหน้าอกไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไวต่อการกระตุ้นมากขึ้นก็มีรู้สึกว่าแบบมันมันมีความรู้สึกไวขึ้นก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่
เมื่อมีลูกแล้วเนี่ยลูกสามารถดูดนมนะคะได้เป็นปกติไหมน้ำนมที่ออกมาจะน้อยลงไหม นะคะแล้วนมจะมีการสภาพแบบยานใช้คำว่ายานจากตรงนี้เลยนะคะ
ครับ
ขึ้นไหมจากการที่ลูกดูดนมคะ
คือเสริมหน้าอกเนี่ยนะครับ ถ้าใช้เทคนิคที่ไม่ผ่านลานหัวนมเลยเนี่ย มักจะให้นมลูกได้ปกติ ใช้คำว่าปกติเลยเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังได้เลยนะครับ เช่นแผลทางฐานหรือแผลทางรักแร้เนี่ยไม่มีการตัดท่อน้ำนมเพราะฉะนั้นโอเค แต่ถ้าเกิดว่า ผ่านทางบางบางท่านเสริมแบบยกกระชับตัดรอบลานหัวนมอะไรครับ ถ้าอย่างนี้อาจจะถ้าตัดท่อน้ำนม ก็อาจจะส่งผลต่อการให้นมบุตรได้ ก็คือให้นมได้น้อยลงเป็นไปได้นะครับ หรือที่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 เราคุยกันตอนตอนต้นคือถ้าเป็นฉีดอย่างเงี้ยครับอันตรายมาก อย่างฉีดเนี่ยมักจะเกิดการอักเสบมีผลตอนให้นมลูกอะไรเงี้ยอันตรายมาก แต่ถ้าเสริมมาตรฐานปกติ ใส่ไม่ว่าจะใส่เหนือกล้ามใส่ใต้กล้ามก็ตามให้นมลูกได้ ลูกไม่มีทางดูดซิลิโคนเข้าไปนี่ไม่มีทางแน่นอน
ดีค่ะฟังคุณหมอฟังคุณหมอนิดนึงพวกเราอ่ะต้องฟังคุณหมอนิดนึงคำถามสุดท้ายก็คือหากเราไม่พอใจเต้านมของเราสมมุติว่าเราทำและไม่พอใจ คือเต้านมเนี่ยอ่าเหมือนจมูกไหมฮะสมมติจมูกเนี่ยเราก็รู้มาว่ามันแก้บ่อยได้เลยเพื่อนบางคนเนี่ยคุณหมอคือแก้จมูกบ่อยมากคราวนี้พอเป็นเรื่องของทรงอกเงี้ยค่ะ อ่าคุณหมอเคยเจอเคสที่แก้บ่อยขนาดไหนไหมคะแล้วการแก้บ่อยมันมีอันตรายอย่างไรไหม
อ่าแก้บ่อยอันตรายไหมก็ถ้าเกิดว่าแก้แค่เพิ่มขนาดใหญ่เป็นเล็กเล็กเป็นใหญ่ยกกระชับนิดหน่อยอันนี้ผมก็มีทำเรื่อยๆนะครับบางบางรายที่ผมเคยผ่าเนี่ยห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งก็มีแต่ว่ายิ่งผ่าหลายครั้งเนี่ยพังผืดโอกาสเกิดก็เยอะขึ้นโอกาสที่จะได้จะได้รูปทรงอ่าที่เราจัดได้ง่ายๆเนี่ยบางทีมันก็จะยากเพราะว่าข้างในมันเริ่มแบบไม่ไม่ไม่ค่อยดีละนะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำก็คือว่าเราตัดสินใจครั้งแรกเลยว่าอยากได้รูปทรงไหนขนาดไหนไซส์ไหนให้แม่นยำก่อนเลยเราก็ปรึกษาแพทย์เราก็ได้แบบนั้นปุ๊บจะได้ไม่ต้องมาแก้ไม่ต้องอะไรอีก
ลูกกอล์ฟให้คุณหมอโบฝากถึงผู้ชมที่อาจจะเหมือนบางทีเขาเรียกว่าอะไรแบบตัดสินใจเร็วไปดีกว่า แล้วบางทีคือใจร้อน เหมือนแบบว่าอย่างเมื่อกี้ที่คุณหมอเล่าให้ฟังว่าบางคนจำไม่ได้ด้วยซ้ำไม่หาข้อมูลด้วยซ้ำนะที่ในความเป็นจริงเรื่องเหล่านี้มันส่งผลต่อตัวเราในระยะยาวเนาะแล้วก็คือการมาการมาแก้เนี่ยลำบากมากกว่าการทำให้ถูกต้องตั้งแต่แรกแน่นอน อยากให้คุณหมอส่งเสียงไปยังผู้ชมเหล่านั้นหน่อยที่ตอนนี้อาจจะแบบฉันจะทำตรงนี้เลยฉันยังไม่ได้มีข้อมูลแต่ฉันต้องการวันนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยคุณหมอมีอะไรอยากจะบอกพวกเขาไหมคะ
คือศัลยกรรมเนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นขอใช้คำนี้ก่อนนะครับว่าไม่จำเป็นแต่ว่าคนที่ทำเนี่ยต้องรู้ว่าเราทำเพื่ออะไรเนาะไม่ไม่มีใครมาบังคับเราได้ว่าเราต้องนู่นเราเราเป็นไส้ติ่งเนี่ยหมอต้องบอกว่าต้องตัดไส้ติ่งออกอันนี้จำเป็นเป็นมะเร็งต้องตัดมะเร็งออกอันนี้จำเป็นแต่ศัลยกรรมเนี่ยความจำเป็นก็คือความต้องการของเราเพราะฉะนั้นอันแรกเลยก็คือว่าต้องดูว่าเราต้องการอะไรจากศัลยกรรมครั้งนี้นะครับตัดสินใจให้แน่ว่าต้องการอะไรนะครับอันที่สองก็คือว่าต้องเลือกแพทย์ให้ถูกต้องเช่นสมมุติว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับตาเราก็จะดูแพทย์ที่เฉพาะทางด้านตาหรือว่าศัลยกรรมตกแต่งก็ศัลยกรรมตกแต่งเกี่ยวกับดวงตาโดยตรงอย่างเงี้ยนะครับเราไม่อยากให้ไปเจอคุณหมอที่ไม่ใช่เฉพาะทางซึ่งตรงนี้เนี่ยเช็คกับแพทยสภาได้แพทย์มีเว็บไซต์เช็คได้หมดเลยว่าคนนี้เชี่ยวชาญจริงไหมต่อให้มีใบติดอยู่ข้างหลัง ยี่สิบสามสิบ ใบบางทีก็เชื่อถือไม่ได้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเช็คความเชี่ยวชาญให้แน่ใจอันที่สามคือว่าเลือกสถานพยาบาลให้ดีนะครับสถานพยาบาลแต่ละที่นี่ก็มีความแตกต่างกันความพร้อมก็แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเรารู้ว่าต้องการอะไรเลือกแพทย์เลือกสถานพยาบาลแล้วอันเนี้ยถือว่าศัลยกรรมเราเนี่ยมีความปลอดภัยสูงละแต่อย่างไรก็ดีเหมือนกับเราเราขึ้นเครื่องบินนะครับถ้าเราเลือกสายการบินที่ดีกัปตันที่ขับเครื่องบินมานานๆมีประสบการณ์ทุกอย่างมันก็จะปลอดภัยแต่มันก็ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋ออยากจะฝากอีกอย่างหนึ่งว่าที่จริงแล้วไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่เลยนะครับว่าต้องราคาแพงราคาถูกในประเทศนอกประเทศอะไรเงี้ยผมอยากจะบอกว่าในประเทศไทยเองเนี่ยก็มีสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งที่ได้มาตรฐานสูงมากๆอยู่แล้วแล้วก็ในในทางกลับกันต่างชาติเนี่ยบินมาทำที่เราแต่ คนเราคนไทยเราเนี่ยบางทีชอบบินไปทำต่างชาติอะไรเงี้ยมันก็เป็นย้อนแย้งอยู่เล็กน้อย เพราะฉะนั้นในช่วงที่ที่ที่เดินทางไม่ได้ลองลองหาแพทย์ในประเทศไทยหลายๆท่านผมว่าเก่งมากย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องวิษณุนะครับวิษณุนี่พูดแทนพูดแทนแพทย์ในประเทศไทยแล้วกันว่า
ใช่หนูจะหาหมอบัวเท่านั้น ไม่ได้หาหมอบัวเท่านั้น <laughs> วันนี้นะคะทางรายการของเรานะคะต้องขอบคุณนะคะ
ครับ
อาจารย์นายแพทย์วิษณุโล่ห์ศิริวัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณทีมงานด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ และสำหรับรายการ S Life by Samitivej วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ใครที่กำลังรับชมเราอยู่นะคะ ทุกช่องทางนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ กับรายการ S Life by Samitivej นะคะ รายการที่ทำให้คุณมีความสุขในการดูแลสุขภาพ วันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ บาย
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต